บาดีเกลือลูกไก่เน่เขาไปลายฮะเบิดเลยเป็นเป็องได้เอาเขาสาเกล้อกไก่หกกน้ากระกกเดะแค่มานนะ มาๆๆอืมๆบรรยากาศ ุดพดพุดพุบิดมาสนุกอีก e ิเอาไหมเอาบ่มาก็ได้ค่อยสิไปหาเองพอนะตัวนี้ไว้ให้ลูกไก่เนาะนาสิลืมเลมเด้อแต่เ้าเนาะอ้าวบดป่อยเป็ดบ่

บื้งมันเนี่ยปจังไรฮะเอา้าเจ้าขึ้นไปอยู่นอกหอูหูกนอนสุดยุ่ កាយយើងចិត្តមើលគាត់ពេល1គុំគុំណា เกลไกลนะักฟันเดอร์ขอคุณนงะ่องม Ooh.

E การเกลือไก่กับน,นี้เด้อคุณเอ้ยใครตัวไหนก็ร่งสิไค่สิไข่

วังคือสิบโดดสิหัวซาสีเด้อ ถึงมากถึงมากน่มีอีกบอไเอาบุเบิด นั่งเสีองลูกเป็ดใบห้เาเอาบมง่กี้ยังเอาโบเบิร์ตอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เอะไรซีโตัวเดย์ฮันเดีย์เดย์ห้ากินไว้เดี๋ยวจะมาแข่นเลยฮันมาสิดชิจมาคือมาพิสอบได้แข่นแล้วก็ได้ขึ้นใหม่เจ้ เรากินเป็นเลยขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่เขามารับส้มนัน่น mm. ลูกเป็ดลูกเป็ดสาวสี เพราะแม่นี่เลี้ยงลูกเป็ดน,น้ำเนาะแม่นี่เป็นเบ้เป็ดมันก็ได้เลี้ยงอ่าอ่าลูกแกอืมเออลูกเห็น่ะอืมก,กินยังบุปปเป็นตอนนี้แล้วก็ไปชื่อน้น้า เจ๊ไลเดอร์ ider, ทุกคนพี่เขามาหลับส้มนะปุ้สมุนสมุนยืนอ,องอมขางอ,องอมเอวเนาะบายบายขอใจหลายจ้า <c oughs>